สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Power Buy Guru รู้ลึกรู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอที อยู่กับผมธเนศนะครับจาก Power Buy เซ็นทรัลเชียงราย ครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับเป็น เจ้าลำโพงตัวนี้เลยนะครับจาก JBL นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Boombox 3 นะครับผม ตัวนี้นะครับ ดีไซน์ก็ จะสะดุดตามากนะครับผมตัวที่จับด้านบนนี่ก็จะเป็น โลหะนะครับผมแล้วก็ มีแถบสีส้มนะครับไว้จับยกกระชับมือนะครับสามารถพกพาไปไหนก็ได้ครับตัวนี้ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับผมก็ เป็นลำโพงที่ ดังแบบ3ทิศทางนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัวบลูทูธนะครับที่มาเป็นเวอร์ชันใหม่เป็น 5.3 นะครับผมสามารถ รองรับการใช้มือถือพร้อมกันได้2เครื่องนะครับแล้วก็ตัวลำโพงเองนะครับผมก็จะมี ฟังก์ชันนะครับผมที่สามารถ ต่อพ่วงลำโพงด้วยกันได้2ลูกนะครับผมเป็น boombox ด้วยกันนะ ปุ่มด้านหน้าก็จะมีนะครับเป็นลดเสียงนะครับปุ่มเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มบลูทูธนะแล้วก็ ตัวเพิ่มระดับเสียงนะครับแล้วก็นี่เป็นปุ่ม หยุดหรือเพลงนะครับด้านหน้าก็จะมีโลโก้ของ JBL นะครับผมตัวนี้จะมาพร้อม การกันน้ำนะครับผมเป็นมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ ของรุ่นนี้ จะอยู่ได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมเรียกได้ว่าชาร์จเพียง 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงครึ่งนะครับก็อยู่ได้แบบสบายๆเลย 24 ชั่วโมงนะครับผมไม่ว่าจะพาพกไปไหนไปแคมปิ้งเรียกได้ว่าลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีนะครับปุ่ม เสียบเพื่อชาร์จไฟนะครับตัวนี้เองนะครับผมพิเศษก็สามารถเป็น power bank ได้ในตัวนะครับ ในกรณีที่ เราเล่นมือถือนะครับหรือว่าอุปกรณ์อย่างอื่นแบตเตอรี่หมดเราสามารถใช้ตัวลำโพง Boombox 3 ตัวนี้เลย นะครับในการทำเป็น power bank นะครับแล้วก็ชาร์จ ปล่อยพลังงานให้กับมือถือหรือว่า พวกไฟฉายที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ผ่าน USB ได้นะครับอย่างสบายนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าเราใช้มือถือหรืออะไรไปเอ้ยเพลงสะดุดแบตเตอรี่หมดจะเปิดเพลงกันที่ไหน ต่อพ่วงกับตัวนี้ได้เลยนะครับตัวนี้แบตเตอรี่เยอะมากนะผมใช้ได้ ยาวๆนะครับ นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ ยังสามารถโหลดแอปพลิเคชันนะครับผมในทั้ง Play Store หรือ App Store ของ Apple ได้นะครับเพื่อทำการ ปรับ volume ของเสียงนะครับได้ว่าเราอยากได้แบบ น้ำหนักของเสียงเพลงเป็นแบบไหนสามารถใช้ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้นะครับผม แล้วก็สินค้าตัวนี้นะครับผมก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับผมที่ Power Buy ทั่วประเทศนะครับผมหรือว่าสั่งผ่าน ออนไลน์ Power Buy ออนไลน์ก็ได้นะครับผม ก็ Power Buy Guru รู้ลึกรู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ